แต่สีมันใช่โอเคต่อไปทำไงต่อครับ
เส้นบะเดนเฮ้ยต้องทำเกี๊ยวก่อนเส้นค่ะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกี๊ยวเอาไว้ทำตอนสุดท้าย
ต่อไปคือภาชนะรูปดาวดาวอยู่ไหน
เอาดาวมา
ดาวอยู่นี่
แล้วใส่ซองสีส้ม
ส้มขอใส่ซองสีส้ม
แบ่งกันนะแบ่งกันนะ
เดี๋ยวเอา
อันนี้ภาชนะรูปดาว
ช้อน ซ่อมออกก่อนค่ะ
ดาวจริงด้วย
เป็นถังเล็ก
สีส้มเป็นอะไรครับวันนี้
มันดูเหมือนจะเป็นเส้นบะหมี่
เส้นค่ะ
เดี๋ยวเขาดูกันครับว่าเป็นไงหน้าตา
ดู นี่มันจะเป็นรูปเส้น
อ๋อแล้วผงเนี่ยเป็นไงขอดูหน่อย
ตะเกียบดีบบะหมี่ ขาวๆ
ขาวๆโอเค
ใส่เลย
งั้นเราก็จะ
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำเหรอครับ
ต้องค่ะต้องใส่
อ๋อแต่น้ำใส่ทีหลังเหรอ ใส่หรือไม่ใส่น้ำ
ใส่ค่ะใ
ใส่
แล้ว
ส่จนถึงเส้น
อ๋อจริงๆต้องใส่น้ำก่อนนะเนี่ยทำขั้นผิดขั้นตอนนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเราค่อยใส่
มาเติมน้ำทีหลังไป น้ำปริมาตรเท่าไหร่ถึงเส้นถึงเส้นโอเค
เส้น
ต้องใส่น้ำก่อนนะ
ฮะแล้วล่ะ
เดี๋ยว
ถึงเส้นยังครับ
ถึงเส้นแล้วเราขอคน
คนบ้าง
เอานี่ไปก่อน
โอ้โห ใส่ปุ๊บเป็นสีเหลืองเลยอ๋อเส้นมันจะเป็นสีเหลือง
เหนียวมากเลย
โอ้ยตรง นี่ไงเส้นเหลืองจริงด้วย
นี่
ขอคนด้วย
ไหนคนนานแค่ไหนบอกไหมเนี่ยขอดูหน่อย
คนด้วย
ไม่ได้บอก ต่อไปก็คือเอา
เหนียว
ไม้จิ้มฟันมาจิ้มถุง
เนี่ย
เดี๋ยวเราต้องใส่ก่อนจิ้ม
อ๋อ
ใส่ก่อนจิ้ม
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่ไปมันจะรั่วเลยค่ะ
แล้วทำไมเขาถึง step 3ให้ ทำไมมาจิ้มก่อนนะงงจังเลยแต่ในนี้เหมือนให้จิ้มก่อนนะเนี่ยเพราะ step 4ถุงมันรั่วแล้วดูสิดูเห็นไหม เห็นไหมจิ้มก่อนใช่ป่ะแล้ว step 4ถุงมันมีจึ๊กคงจะแบบมันจะรูเดียวมันไม่ได้ออกง่ายหรอกมึงคิดว่านะ
แล้วก็จิ้มตามที่เขาบอก
ไหนจิ้มมุมไหนรู้ไหม
มุมนี้
ที่เขา
แล้วก็
อ๋อแล้วเดี๋ยวยังไงต่อเอาบะหมี่มาใส่โอ้โห
ทะลุออกมาโอเค เสร็จแล้วก็ขอบีบ
อันนี้เป็นไงมันเริ่มอยู่ตัวยัง
ฟังดีขึ้นมา
ขอดูหน่อยมัน
นี่
บีขึ้น
เริ่มอยู่ตัวยัง
อยู่ตัวแล้ว
เลย อะไรอ่ะ
กวนก่อนกวนก่อน
มันจะเหมือนทุเรียนกวนยังไง
อืมใช่
ข้างเอ้ยนี่ข้างล่าง นี่ข้างล่างมันยังไม่ค่อย
ต้องให้มันเข้ากันนะเนี้ย
เพราะมันเป็นบะหมี่เดี๋ยวบีบลงไปผงที่อยู่ข้างล่างมันแบะออกมา
อืม
แล้วก็ต้องคนไปเรื่อยๆดูเหมือนว่ามันจะได้อะ
อืม
เหมือนเส้นบะหมี่ อย่างนี้มันก็จะเหนียวเหนียว
แล้วเดี๋ยวพอใส่ถุงอันนั้นแล้วจะไปบีบใส่ตรงไหนแล้วเนี่ยใส่ชามเหรอ
นี่ชามไง
อ๋อใส่อันนี้เลยเหรออืม
ก็มันยังอยู่ในเนี้ยเส้นน้ำอ่ะ
อืมอืมอืม
โอเคจะมาใส่
เออให้เอาใส่เออ
แล้วกัน
แล้วบีบใส่ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง ต่อไปใคร ใส่แล้วก็มาบีบ
เดี๋ยวครีมบีบ
เดี๋ยวครีมบีบนะ เอาช่วยสิน้องครีมมาช่วยจับปากถุงสิเออนี่ต้องใช้เชฟสองคน
จับถุงเลย
คนเดียวมันทำยาก เป็นไงตอนนี้เข้าตัวเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ คนแล้วมันเข้ากันแล้วใช่ไหมครับบะหมี่มาแล้วจ้า
เส้นทำไมบะหมี่มันต้องใส่ถุงบีบอะ
เส้นราเมงมาแล้วจ้า ใส่ไปลึกๆหน่อยจ้าเดี๋ยวมันจะติดขอบมันจะได้เส้นน้อยจ้ะ
เดี๋ยวเราก็บีบได้เลย
ใส่ไปก้นๆเลยอืม อืม
คงพอแล้ว โอเค
อืม
แล้วก็มา
ด้านนี้ใช่ไหมใช่
รูไหนที่เป็นรู โอ้
รวบไปเลย
ไหนเขาดูการรวบหน่อยค่ะ
นี่นะคะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเราปกติเราจะรวบอย่างนี้ตรงนี้เห็นไหมคะอีกด้านหนึ่งของ
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
ตรงข้ามกับของที่
อ่า
แปะนะคะ
อ๋อรวบเข้ามา
ก็คือ รวบเข้ามา
ระวังนะบีบเลย
อ๋อ
แล้วก็
ขอดูขึ้น ไล่ลงมาก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แบ่งเป็นหลายเส้นบ้างนะครีม ไม่ โอ้
อือหือ
แต่หลายที่ เอาดำมองไม่เห็นเลย
อืมมันจะลอยหรือมันจะจม
หยุดเส้นบ้างหยุดเส้นจะได้เป็นหลายๆเส้นนั่นแหละ
อืม แล้วมันจมอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เส้นมันคงไม่ลอยถ้าเส้นลอยมันจะอืด
เริ่มเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
ขอบีบหน่อย
อืม
เริ่มเห็นแล้วค่ะ
ขอลองบีบ
ต้องทำให้มันเห็นเลย
อืมตอนนี้มันเหมือนเส้นมันจะจมเนาะ
บ้าง เดี๋ยวกินไปมันก็ลอย
อืม เออเห็นเส้นจริงๆแล้วด้วยต้องซูมเข้าไปใกล้
สร้างหอคอยขึ้นมา
ๆอ๋อโอเคเส้นมาแล้วเมียวโจ้เมียวโจ้
มันเป็นเส้นเหมือนมาม่า
อืมเหมือนเลยอ่ะโอ้โหคนคิดนี่เก่ง
เมียวโจ้ตามใหม่
คนคิดเก่ง อืมเส้นมาละเส้นมาละเออเออปริมาณเยอะดี
เต็มชามจะล้นแล้วเนี่ย
อืมดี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 
แล้วก็ต้องบีบให้หมด จะ
เออเหมือนละ
ได้เต็มที่
เอาต่อไปทำอะไรต่อคะ
เอา
มาทำ
ต่อไปทำอะไรต่อโอ้โหเหมือน
ที่แต่งค่ะ ที่แต่งเด้อ
อ่าใช่เหรออันนี้ทำไงคะ
ที่แต่งค่ะ ไข่ค่ะ
เออไข่
เฮ้ยต้องเหลือไว้ไข่ข้างกลางข้างใน
อ๋อ อ๋อจริงเหรอ
ไม่เป็นไรเรายังมี
นี่ไงเหลือเต็มเลย
โอเค
พออ่ะทำโหเดี๋ยวเขาดูนี่ก่อนเหมือนน่ะ
พอ
เหมือนมากเลยอะ
ไม่เหมือนอ่ะแล้วทำไข่ไงคะต่อไป
อ่ะแล้วก็โปะมันลงไป
นี่ค่ะทำอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวเม็ดใหญ่ทำไข่เม็ดเล็กทำไอ
ดูค่ะปกเลย
แล้วมันจะเอาสีชมพูมาจากอะไรหรอไอ้เส้นสีเหลืองมาจากอะไรหรออ๋อมันจะ
นี่ไงไข่อันนี้ไงก็บีบให้มันเป็นลาย
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ ไหนบีบยังไง
มันก็จะเยอะ
ไหนขอดูหน่อย
เดี๋ยว
อ๋อแล้วเอาไข่มาใส่ไปตรงร่องใช่ไหม
เนี่ยมันจะมีลายใช่ไหมคะ
อือฮะ
แล้วก็ เขียนเลยค่ะลายพอ
โอเค
เราเสร็จอะเอาออกมามันจะมีปูดขึ้นมาแล้วก็เขียนตามปูดค่ะ
อ่าฮะ อ๋อไหนลองดูซิ
ไข่ด้วยค่ะไข่
อ๋อเดี๋ยวทำพร้อมกันเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวเอาแงะอันนี้ออกมาก่อน
เอาทีละอันก่อนไหมหรือยังไง
เอาทีละอัน
เออนั้นเสร็จแล้วเอาออกมา
เอามา เริ่มแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
ได้เปล่า แป๊บนึง
ใกล้แล้ว
ระวังนะ
ได้แล้วค่ะ
โอ้ยเหมือน
ขอบีบอันนี้เดี๋ยวคิมบีบไข่
บีบเลย บีบลายค่ะลาย
วางไว้บนนี้แล้วกัน
จะเป็นลายแต่ไข่จะเป็นไข่แดงค่ะ
โอ้งานละเอียดมาก ละเอียดมากต่อไปทำไข่ไปเลยค่ะ
ไข่ค่ะ
หลักการเดียวกัน
นี่เราไม่ต้องแยกเลยนะคะว่าไหนเพราะว่าพอเราโบะลงไปโบะลงไปหมดเลยเดี๋ยวคนอื่นจะคิดว่าแค่รอบๆก็พอไม่ค่ะเราต้องโปะลงไปทั้งอันเลยค่ะ
อืม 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 อืม
ไม่งั้นถ้ามันแบบไม่มีตรงกลางอ่ะแล้วมันก็จะ
อืม อืม ต้องเอานิ้วเกลี่ยหน่อย
แบบ เขาเรียกว่ามันจะโบลงไปเลยโบแบบไม่เห็นเลย
อืม โอเค โอเคโอเค
แล้วก็เลยต้องใส่ไปตรงกลางแล้วก็
โอเคใส่เลย
บีบไปเรื่อยๆ
ไข่เซี่ยวมาแล้วจ้ะ
นี่ค่ะ ง่ายมาก แล้ววิธีที่เราแกะคือเนี่ยมันจะเห็นปูดขึ้นมาใช่ไหมคะ
อืม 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 ติดมือเว้ย อืมงานยาก <laughs> งานยากเงี้ย
เห็นไหม
คนคิดได้ไงไม่รู้นะ เอาไข่มายัง เออโอเคใช้ได้
นี่
เละมานี่เขาทำ
รู้สึกไข่จะไม่ค่อยแนวเท่าไหร่เอาแต่อันนี้มาแล้วครับอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ
แนว แนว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 
เดี๋ยวผมจะใส่เพิ่ม
อันนี้เดี๋ยว ตกแต่งทำยังไงเนี่ยอ๋อเอาไปวางไว้ริมริมจานเอาไปวางไว้ริมริมจานซิเป็นยังไง
เดี๋ยวมันจะจม
แล้วต้องทำยังไงต่อ
ก็โปะมันลงไป
เอาวางไว้ริมจานไหม
ระวังติดมือ
อุ้ย
อ่ะ <laughs>
<laughs> อุ้ยช่วยชีวิตไข่เร็วจ้ะเอาซ่อมสิคะซ่อมเขี่ยขึ้นมา เออโอเคโอเค เหมือน
ในรูปเขาทำได้ไง
ในรูปทำดิ ตอนนี้ไข่เป็นไงบ้างครับโอ้โหแผนกทำไข่
เหมือนแป้งน้อยไป
แผนกทำไข่ตอนนี้กำลังเครียดเลยครับ
แผนกทำไข่เราก็แบ่งแป้งมา
อ๋อ โชคดีไม่ทำแผ่นเกี๊ยวอันนั้น เอาแล้วเกี๊ยวอ๋อใส่จานหนึ่ง
ลูก
มีการแหวกเนื้อเกี๊ยวให้ดูด้วย
แหวกเนื้อเกี๊ยว
ยอดเลย
จี จี
ทำราเมงชามจิ๋ว
น่ารักมากเลย
ราเมงจิ๋วนี่มันยากนะ
ตอนนี้ ไข่
เฮ้ยได้
ไม่ได้ถือว่า perfect
เอา โอเคโอเคกลายเป็นรองเท้าไปซะแล้ว
โอเคกว่าเมื่อกี้
หรือว่าไม่เหมือนรองเท้า
เอา
อย่ากด
นี่ค่ะ
ใส่เลย
ใส่แค่ตรงกลางนะ
ไข่แดงนี่
ไข่แดงใช่
เดี๋ยว
อีก ใครทำจะรู้เลยมันงานมันละเอียดจริงๆนะเนี่ย
พอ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 
เค
เอาวาง
วางดีๆนะ
<laughs>
วางดีๆนะ
ตอนนี้กลายเป็นไข่เป็ดแล้วครับ
ไข่เป็ด
คู่กัน แต่ว่า
ใช่ไข่
มันยากจริงนะเนี่ยมันไม่ง่ายนะตรงวางเนี่ยมัน
เฮ้ย
เอาเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบรูปนะครับ
เป๊ะ เฮ้ยมันต้องมีจุดสีเขียวของอันนี้เอ้ยของอัน
ไหนจุดเขียว
เออ
นี้
ๆอะไรหรอจุดเขียวๆอ๋อแล้วไปใส่
นี่ เม็ดเขียวๆอ่ะ ต้องเอาของอันนี้มา
ไม่ต้องแยกก็ได้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องแยก
โรยลงไปเลย
โรยลงไปเลยเหรอ
ไม่ต้องสีเขียวขี้เกียจแยก
ไม่ต้องแยกมัน หายาก
บะหมี่อะไรมีเส้นแดงๆด้วย
นี่ไงเขียวเขียวได้ละโอ้โห
แดงๆมันจะจม
เป็นการเก็บรายละเอียดที่สุดยอดจริงๆ
ดีดิง
โรยไปไม่มีเขียวเลยนะเมื่อกี้
ดีดิง
นี่ไงเขียว
เขียวติดมือ
เขียวติดมือ เขียวคือความโชคร้าย
ต่อไปคือการเอาซ่อมมาหนีบสัก4เส้นครับให้เหมือนรูปนี้ ดูซิของจริงกับของในรูป
โอ้ เหมือนมากเลย
มันจะเหมือนไหมฮะโอ้โหอันนี้เป็นการ
สีเส้นน่าจะเป็นส้อมสีชมพูมากกว่า
เดี๋ยว ขอสว่างหน่อยนิดนึงครับอ๋อ
อยากกินแล้วอะยำ
เดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์อ่ะถือแล้วหนีบเส้นเลยถือชามแล้วหนีบเส้น อุ๊ย
โอ้
โอ้ยาถือฝั่งนี้สิคะ
เละเละ
โอ้โห <laughs> เอ้ยกินจริงเหรอ ล้อเล่นน่ะมันกินได้เลย
ได้สิเดี๋ยวนะ
เอ้ยอย่า มันเสี่ยงนะ
มันแตะมันแล้วอะ
เฮ้ยระวังน้ำหล่น
อุ้ยอย่านะอย่านะ อย่านะไม่เอาไม่เอาอย่ากินดีกว่าค่ะมันอันตรายกับชีวิต
ระวัง
กินแล้วตายเลย
กล้ากินไหม
กล้า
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 เมื่อได้รับคำท้าก็ต้องลอง
ให้ครีมกินก่อน
คิดก่อน ครีมกินไข่ด้วยนะอย่าลืม
อายา รสชาติเป็นไงบ้าง
กินดีโหเส้นมันยาวแบ่งหน่อย
อ่ะ
กินแค่สองเส้น
แล้วขอกิน
กลาย
ก็พอเดี๋ยวท้อง
ไข่
เป็นการทำอาหารมื้อดึกไปซะแล้วเอากินไข่ด้วย
เสีย
<laughs> คิดว่ามันจะแบ่งครึ่งฟองเฮ้ย
กินเนี่ย
รสชาติเป็นไงบ้าง
หมอกว่าหลังเลย <laughs> ดิ
หมากฝรั่ง อุ้ยยา
เฮ้ยอย่าคิมเดี๋ยวทำเป็นเกี๊ยว
ไม่
นี่
ก่อน
เดียว
เอานี้เอานี้เอานี้ เกี๊ยวกัดครึ่งเลยเอ้ยกินอันนี้ดิกินอันนี้
กินเกี๊ยวครีมดูนี่
กัดครึ่งนะให้เหลือไส้นะให้ไส้แบะออกมานะเดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อนเดี๋ยวเพิ่งกินถ่ายวิดีโอก่อน
เอากินก่อน
นะ
เอ้ยกล้ากินเหรอ
กิน
กิน
เฮ้ย
กินไว้
เฮ้ย หยอ นี่มันราเมงยามเที่ยงคืน
ก็ตลก ดูสิครับ
ไหนลองลูกชิ้นเลข8ดิ
เส้นอะไรวะหวานมากเลย
ชิ้นเล็ก
โอ้โห
หวาน หวานไหม มากินเกี๊ยว
โอ้โหมันกินแล้วมันติดใจมันซอยแหลกซอยแหลกเลย
สวัสดีครับ
กินเกี๊ยวเลยค่ะ ดูเกี๊ยว
เคี้ยว กัดครึ่งแล้วเปาะไส้ออกมา เป็นไงบ้าง
ฝรั่งจะจัด
อุ้ยกินเป็นก้อนเลย
มาอยากทำเกี๊ยวก็อยากทำเกี๊ยวของกินบ้าง
อร่อยไหม เอาเดี๋ยวทำเกี๊ยวงี้เดี๋ยว ขอลา
กินเม็ดข้างในมันแรงมากเลย
ท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจะเอาขนมอร่อยอร่อยแปลกๆมาทำให้ดูอีกใช่
โอ๊ย
อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้
ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้สนุก
กับสินค้าชิ้นนี้ที่มารีวิวความพึงพอใจกี่ดาวครับ
มาก เต็ม10
10
โหให้10เลยเหรอ ความสนุกเท่าไหร่ครับ
10
10อีก และก็ความคุ้มค่าเป็นไงครับ
10
10 อีก
แต่ความอร่อย1
ความอร่อย1
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
หวานมากเย็นมาก
โอเคเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนทำไมครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่ค่ะ
อย่าเพิ่งไปกินก่อน
โคตรหวาน
อร่อย